สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาแบบว่า รวบผมหน้าบานๆอีกแล้วว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทำอะไร ความสุขสุขอยู่ตรงนี้ความสุขสุขอยู่ที่ไหนความสุขสุขอยู่ที่อะไร สุขนี่ค่ะ มันนุ่มมันแบบ อ๋อ คือเคี้ยวเข้าไปปุ๊บนี่คือแบบ แค่ใช้ลิ้นแบบดันดันดันมันก็นุ่มละลายในปากอะค่ะ ความสุข ยอมรับนะคะว่าพิซซ่าร้านเนี้ยเขาอร่อยจริงมันเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนเป็นแป้งบางกรอบแบบ ก็ไม่รู้ว่าอ้วนหรือเปล่านะแต่กินแล้วมีความสุขอะค่ะกินไป ดูหนังไป 47 โรนินแล้วก็เหมือนเดิมค่ะดูทีวี พร้อมกันไปด้วย แยกส่วนประสาทได้นะคะ อร่อยจริงๆแต่ว่ามันมีนี่ด้วยนะคะ มีหอมทอดนะคะหัวหอมใหญ่ทอดแต่ว่าหมดไปแล้วมันหมดแล้ว โอ๊ยความสุขเป็นคนที่ไม่ชอบกินแป้งขอบๆอะค่ะมันรู้สึกมันแข็งๆเนี่ยมันไม่ชอบเลย แต่อร่อยนี่นะคะยอมรับ ก็ ตรงคอนเซปต์นะคะกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว แล้วก็ ความอ้วนไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องแหลกเอง ความอ้วนไม่ใช่ปัญหาค่ะสติมาปัญญาเกิดโอเคนะคะ